ดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสขนาด
น่ะไอ้เบิ่งดูคุณหมอ
มีข้างในหนึ่งตัวนะคะก็สวยจังนะ
สวยจังเลยไม่เห็นหน้าท้องเลยตัวนี้น่ะ ตัวก้อนนี่เห็นหน้าท้องตัวนี้ไม่เห็น
น่ารักมากเลยนะคะเนี่
เออ
ย
ไอ้ตัวนั้นกระจกโชยตัวนี้น่ะที่วางนี่เลือกกระเบาโด
สวยเพิงเอ้ยย่างไปแห้งจุย <laughs> อืมเนาะ
อืม
น่ะหน้าท้องไม่เห็นเลยคือตัวก้อนนั้น
แบบ คนผู้ดีเนาะทำอะไรก็
ผู้ดี
อืม
สวยนะคะ
คนผู้ดีเนาะ
ตัวตัวที่ชื่อเอามานี่เห็นหน้าท้องตัวนี้
ผู้ดีผู้สวยค่ะ
คนผู้ดีเนาะสวย
เห็นแล้วไหว อยู่วางนี่เลือกกระเบาโด
ใส่ใส่บาตรใส่อะไรก็สวยนะคะ
น่ะไปช่องกระจกไป
อ่ะสวยเพิง
โอ้
โอ
เฮ้ย
ช่วยเพิ่มตัวนี้น่ะ
มันมีเอาไป้เลย
ย
ไม่เอาแล้วก็แล้วแต่ดอก
ตัว
น่ารักนะคะ
อืม
น่ารักมาก
ตัวช่วยก็ตัวตัวที่เชื่อนั้น
เออเนาะเฮ้ยงามเพิง
นะคะนี่
ที่บ่งงูจักเขาลาสีมันเฮาน่ะ
อืม
อืม
สวยเด้อ
แม้คุณยายบอกว่างามหมดเอาไปใส่ตัวนี้ดูสิถ้ามันงามหมดนะ
ตัวนั้นสวยเลย
มีมันเท่าตอนนั้นล่ะ
<laughs> สวยมากนะคะ
ได้ยินบอก คุณหมอแอล
ค่ะ
แม่บอกนกเลือกให้เลยตัวนี้สวยจังเลย
แม่บ่าวนกเลือกให้จ่ายให้
อันมัน
อืม
ด้วยไหมแม่บ่าวนก
เออเริ่มแม่แม่พร้อมนะเฮ้ย
แม่บนกไม่มีจ่ายเพราะว่า
ป้านกน่ะป้า
มันสวยจัง
ถ้าสวยเท่าใด
นกดูแล้ว
เลย
ป้านกดูละเอียดใด
ละเอียด
เออ
สวยเพิง
นำท้องไม่เห็นเลยนะในท้องไม่เห็นเลยสวยจังเลย
โอ้โห <laughs> สุดยอดนะคะ
ตัวก้อนน่ะเห็นตัวนี้
ไม่ใช่ค่ะ
เห็นเพอตัวก่อนเห็นฮะ
ไม่เห็น ตัวนี้ไม่เห็นเลยตัวนี้นะ
ดูสวยมากเนาะ
ที่วางนี่เลือกกระเบาโดดเห็นไม่เอาตัวนี้แล้วก็
นั่นแหละเขาตัดใส่มันเล็กใหญ่ใส่ได้หมด
อยากไปเลยจะไปเลือกเอาเลย
สวยเนาะตัวนี้ก็เนาะเฮ้ยสวยบอกครับ
นะคะ อืม
ยืดกระจก
เฮ้ย
งา
ที่ไปใส่
สวย
ม
ส่งเดี๋ยวสวยที่สุดเลยไปหาช่องไป
ใส่กับสีแดงก็สวยใส่กับสีขาวยิ่งสวยนะคะ
เสื้อกับตัวนี้นะสวยที่สุด ต้องใส่
น้องเป็นใหญ่นี่เนาะ
มีหุ่นพอดีผมเลยนะเฮ้ยหุ่น
เอา
มันสวยก็ว่าสวยไม่สวยก็ว่าไม่สวย
ไม่ได้เบาหน่อยเลยเฮ้ย
คนทำนะเฮ้ย
นะคะ
เฮ้ยนี่
อืม
ตางามอยู่บอกถามจริง
นี่ ถามจริง ยางไปนุ่งมอเอว
อืม มันเข้ากันกับเสื้อเลยนะคะ
คือเดียวกับเสื้อแต่ว่าเสื้อกับชุดอันนี้เด้อ
เนาะ
ใส่ตัวนี้สวยเลย
เออ ถ้าถอดทางในออกนี่อุ้ย
ไปถอด
ไหน
ผิวเลยนะ
ข้างในออกเลยเนาะ
ไปไปเรื่องกระจก
จ้ะถอดออกไป
มีมีทอดออกก็ได้การ
ใหญ่ๆไป
เพราะว่ามันมัน
อยู่
อืมมันอายุอายะ
แน่นเลยเนาะ
ไม่ยินบอก
อยู่แต่ว่ามันสวย
สวยตัวนี้นะไม่ต้องเอาตัวอื่น
อืม
มีต้องทอดมันนี่นะนุ่งเบิ่งเบิ่งกันคำเฮ้ย
นุ่งเลยมึง
เนาะ
ทอดตัวในออกเลยลูก
เอาสวย
เนาะ
นี่ตัวนี้ไม่เห็นหน้าท้องเลยตัวนั้นเห็นตัวที่ซื้อออกมา
เออตัวนี้นะเห็นเพิง
ตัวนี้ไม่เห็นเลย
ถอดข้างในออกหน่อยค่ะ
สวย ลดอีกได้ไหมคะคุณป้าคำใสคะ
โอ้โหก็ได้ยี่
สองร้อยห้าสิบเนาะ
<laughs> ได้ตัวละสามสิบบาทพูดตรงๆค่ะ
พูด
สามร้อยน่ะ ถ้านั้นก็เอาเท่าทุนไป
เมื่อไงตัวนั้นดิ
ตัวเดียวกัน
คือเดียวคือเดียวน่ะ
ตัวเดียวกันเออ
ตัวเดียวนั่น
เออ
ถ้ามันสวยได้
อันตัวขอน่ะไม่ดี
อันชีชีขาวตัวที่เพิ่นจับขึ้นมาน่ะ
มีคือกับเราเนาะ
เศร้าเศร้าเศร้าเอาไปนี่หนึ่ง
มือมี
มี
ทำเอส
เออ
คือเนาะ
เฮาเลยตัวนี้นะ
ทำเอส
อันนั้นละมันสวยแล้วเจ้าน่ะสวยแล้ว
ยามเอ็ดวะเออตัวเดียวนั่นแหละ
ตัวนี้นะเนาะเฮ้ย
เออ
อืม
ลดอีกเลยค่ะป้าคำใส
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
สองร้อยเจ็ดสิบขาดตัวเลยเขาส่งมาเท่านั้นได้สามสิบบาท
เสื้อกับเสื้อนี่ได้เห็นไปเอางานเลย
มองเลย
เออ มันสีเดียวกันนี่ลูกอืม
หมอเนาะพอไผ่
หมดเดียว
ตัวนี้น่ะสวยจังเลย
เอาตัวใหม่ก็จะมางามมันมีเฮา
ยังไม่เห็นเห็น
เสื้ออันนี้ตัวเท่าไหร่นี่
อะไรนะคะ
เพราะว่ามันเท่ากับเสื้อเลย
เสื้อตัวนี้น่ะตัด
นี่ ชี้
สองร้อยห้าสิบหนูไม่ซื้อแพง
สองร้อยห้าสิบซื้ออยู่ไหน
ซื้ออยู่อยู่หนูสั่งเอาค่ะ สวยอยู่เนาะ
โอ้ อุ้ยสวยเข้ากันเลยค่ะ
คือตัวนี้
งามมาก
อันเห็นแต่กระโปรงบอกคะหรือเห็นคนอยู่นั่นนะ
เห็นคนค่ะนี่
คนก็เห็นบอกคะ
เห็นค่ะ อารามเลยนะคะ
นี่
สวยมากเลย <coughs>
งามคืนก็คือ
ก็คุณหมอคุณหมอแอลใช่ไหมคะ
อันอยู่อันก่อน
ค่ะ
นั่นแหละ
สวยอยู่นะ
คนสวยอยู่แล้วเนาะหมอแอลนะใครก็ชมนะคะยูทูบเบอร์ก็
มันมาหื่นสวยได้เชื่อเชยน่ะขายกับนี่นะมันเป็นชุดเลยนะ
ก็ออกทั่วประเทศนะเห็นหมอแอลตลอด
อืมเห็นหมดเด้อนี่นะ
เห็นหมอแอลตาหลอดนะคะ
นะคะ จ้ะ
เพราะว่าสวย
พออยู่ในรถก็เห็นเขาเอามาเปิดดูก็โอ๊ยหมอแอล
ได้ยิน ชุดนี้นะมันเลยสวย
อันนี้ก็ไปทั่วประเทศนะคะ
โอ
ก็สวยมากเพราะว่าเขาสวยอยู่
สวย
้
แล้วเนาะ
เสือได้เผยไม่นึกว่าเราไม่หลงเนาะ
แบบว่าตุ้ยนุ้ยน่ารักนะคะ หมอแอลไม่ใช่อ้วน
นึกนึกว่าจะไม่ใส่ไม่ได้เนาะ
อย่าไปว่าฟ้าคือเอาหรือแต่มันสวยเนาะเฮ้ย
แม่นอยู่ฮะแต่ว่าเฮานึกว่าเฮาเราซื้อไม่ได้เนาะเราเว้าเนาะ
ชื่อใดเดี๋ยวมัน
เสื้อได้ป้าคำใสก็ยังเสื้อ
เออ
คือเนาะบ่ไฟเนาะ
ได้
มันเฮากับชื่อ
คือว่าเฮ้ย อืมคือแล้วเนาะเอาเอาเอางามงามงามอะลดได้เท่าไหร่เนี่ย
งามเอาตัวนี้ สองร้อยสามสิบค่ะ
เบอร์ช่องมันเด้อกระจกในหื่นผืนนะ
จ้า
สวยนี่ไม่สวยจ้ะ
สวยเออตัวนั้นเอาออกเลยเพราะว่าท้องมันเหมือนมัดข้าวต้มเลย
สองร้อย สองร้อยสามสิบแล้วบอกสองร้อยจะลืมไปสองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบได้อันสามสิบบาทตัวแต่ละตัวแต่ละตัว
เราลดเออ แต่
อันน่ะ
ของไทยบ้านห้วยหีบอันนี้นะไม่ใช่ของ
คือเจ๊ เพราะแอลก็กิ่งแล้ว
ของ
แอลก็ผิวอะไรนี่ปรุงเนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่ถ้าใส่ตัวนี้แล้วไม่เห็นเลย
เนาะ
ป้าคือ อืม
อุ้ย
สวยจริงจริง
สวยเหรอเนาะเฮ้ยหวาย
อันนี้น่ะ มันมามันมา
เรียนของอัน จอมขายอันตัด
ตัวแรกนะคะนี่
นั่นนะร้านร้านปูนโอ้ยจะได้กระจกคือคือหมดตรงนี้
ก็สวย
อ๋อ กด
เห็นมัน
กด
คนลืมก็พอดีแล้วพอดี
ตังอ่ะบอกพอดีเนาะสมส่ง
พอดีสวยงามเลย
นี่แหละ
สมส่งเนาะเฮ้ย
อืมบอกปีเดียวนี้มันรีบ
เจ้าไปตัดนะเจ้าไปตัดนะไม่ได้ลอง อันนี้นะลอง เฮ็ดแนวใดเนาะสิมีเงินสามสิบให้เนาะ
หาซิปก็ได้นะ
เดี๋ยวจัดร้านก็ได้เด้อถอดออก ทั้งวันเลย
เดี๋ยวจะให้พรด้วยอ่ะเอาพรซะก่อนยังเอาเงินด้วยยืนก็ได้ยืนก็ได้เอา
อ๋อยืนก็ได้
เลยนะ
มือตวงตวง
ตวงตวง
เหมือนกรอบน้ำ อย่าให้เงินหกเออตรงตวงเอออ่ะมามามา
ยับเข้ามา
เอาอะไร
สาธุสาธ
หนูไม่ได้ถอุดเสื้อเลย
ใส่ ใส่ กระโปรงร้านป้าคำใสหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน
แล้วไปที่เรื่องมือนี้น่ะ
ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน
จับเอาไหมเธอพี่นะ สา
มือสองข้างจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหนเงินอยู่มุมใดเจใดก็
อันตกก่อนน่ะ บอ ไปเรื่อยแล้วจังมารูดเลย
ขอให้หลั่งไหลภัยพัดมาหาหมอแอลให้ขึ้นข้าวเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจน
ไปเลย เออ
อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดชาติ
แล้วยังไปดินน้ำเด้อ
สาธุ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันด้วยเถิดให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันด้วยเถิด
เออไปเลย ลูกไปรูดไก่เถอะ โอ้ย
ก็ ให้พรไปแล้วนะคะ ก็หมอแอลก็ใส่ชุดนี้ก็เฮงตลอดนะคะ
เราก็ใส่ทั้งวันนะคะ วันนี้นะคะป้าคำใส
จ้ะ จ้า ก็ ฮะ เดี๋ยวใส่แล้วถูกหวยเด้อ พรุ่งนี้ถูกหวยเลย
เนาะซา
จ้ะ
อ่าสวยเธอเธอน้องเฮยบอก
เฮ้ยลูกพูดถึงช่วยใหญ่
สวย
บ่อนั่นนะแล้วน่ะอยู่แล้วเนาะ
ลืม แต่กระใส่ลงไปอนามัยแล้ว
งามเลยสิ
ใส่เลยค่ะ
นี่มันงามเลยเฮากับซื้อ
แล้วก็โฆษณาให้
ไปเรื่องเบิ่งเด้อค่ะยังแบบมีเว้าเพิ่นสู
คุณป้าด้วยนะคะ
ฉันก็เดินลงไปแล้วก็
เนาะ
ป้าดมาสายแถวกระสิโพงใส่
ไปเลย
ฉันไปงานบุญมา
มืออื่นเนาะมาเจออีก
เจ้าก็ทอนมาสิบบาทนะคะ
เอายาพร้อมยาเพิ่นเด้
โอ้ยทอนมาสิบบาทหาเงินทอนอะไรอยู่
กระทืนแล้วก็ไม่ต้องทอนละ
กระเทยแล้วก็ไม่ต้องทอนละแม้นความมัน้ไม่มีจริงๆค่ะนะ
โอ ย ได้เท่าทุน อันนี้ก็ไม่มีจริงๆ
นี่ เดี๋ยวขอโทษมันไม่มีจริงๆค่ะ
ป้านกยืมหน่อยสิบบาทเดี๋ยวจะไปแลกให้ถ้านั้นก็แลกเลยคุณป้า
ได้สามบาทเองให้ยืมหน่อยเรียนสิ ในแรกเลยเอามาคุณป้า
มาได้เซเว่นไหวแบบ
เว้ย
มีโอยแล้วนี่
ได้อยู่บริเวณสิบสอง
ไม่ใหญ่ไม่ได้เราหนักนี่
อันนี้เราไม่ได้บอก
เบิ่งได้เลย
หนูไม่มีจริงหนูมีสาม
เออถ้าถ้านั้นก็ยืมสิบบาทเด้อคุณป้าเดี๋ยวค่อย
มันไม่ได้นี่
หาเบื้องก้อน
หาเบิ่งไม่ได้เลย ในบัตรอีก
หนูก็ได้สามบาท ที่เอามาที่เอามาคุณป้า
อืมเอามาเอามา
สาธุขอให้
มันไม่ได้จริงๆนะ
ให้ ให้คุณป้าถูก
<coughs> มันไม่ได้จริ
แล้วเอาคืนนั่นเลยอืมให้ขายเสื้อผ้าด
งๆ
ดีๆแหมมานั่งกับ
ๆเนาะ
เดี๋ยวนะคะ
หมอแอลซื้อนะเฮ้อเราซื้อบัตรทีนี้เอามา
อืม อืม
ก็
เฮ้ยเนาะดูสิ
คุณคุณอันนั้นซื้อแล้วค่ะ
อันน่ะอืม เราซื้อแล้วใส่เข้าไปแล้วก็สวยเลย
สีอันนี้นะมันคักเลยเนาะไหวเนาะ
อืม
มันเท่ากับซื้อ
อืม
ได้เฮากับซื้อ
เบอร์ทองมันไม่เห็นคำตะโกนเลย
ตัวก้อนนะอันค่อยเอาทอดอันนี้ปิดไว้นี่ค่อยไอ้ทอดนี่ละนี่
โตที่คุณเชื่อนะคือ
อืม
เอาทอดขันแล้วปิดไว้นะ
บ้านนี้นะไม่ต้องฟีดที่ไม่เห็น
นั่นละ
ใส่ทั้งวันเลย
อีพ่อฟื้นน่ะเอาเงินค่อยนะทุกบาทเลยนะคะ
ไหนไป
ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆนะคะ เงินนี้น่ะ
ส่วนเราสาวนี้เรามี
ทุนมันมาน่ะสองร้อยสามสิบ
ว่าเอาโลดว่า
เฮ้ยพอไฟกับสามมีหายเท่าหนึ่งได้หลานดีนะจะพูด
นะคะ
ร้านกันนะ ก็สามน้องสาม
นี่ยิ่งทั้งหมด
ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว
แล้วประกาศดูดีดูดี
มันไปหาถ้วยอยู่ หาถ้วยให้เขา
หาบางที
อันนี้เป็นโอนถูก
ก็
เรายังหาย
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
คือว่าอะไร
ก็ได้ขายแล้วนะคะหนึ่งตัวค่ะ
ลืม
ขอบคุณมากๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าคำใสแล้วก็ฝากช่องหมวดฟื้นด้วยนะคะ
ยากแล้ว